อย่าไป
เคย เดี๋ยวประธานโทษครับเฮ้ยเดี๋ยวคุณ
อะไรตื่นเต้นอ่ะไม่เคยเห็นตัวจริงเลย เนี่ยมึงก็ชอบหาคู่ปากเหม็น
แล้วพวกมาด้วยนะมึงอ่ะ
ก็กูยังไม่ได้แปรงฟันเลยเพิ่งตื่น
ประธานโทษเถอะแม่นางข้าหลวง มาที่เรือนประธานมีธุระอะไรกันก็เพิ่งจะจากกันมาเมื่อครู่นี้เองแล้วก็วิ่งตามมามีธุระอะไร
ค่ะ อ๋อคือว่าตอนเนี้ยโอรสอัศยาเนี่ย
อัศนียา
อัศนียาใช่
ลิ้น
พูดไปไหมมึงไม่พูดได้ไหม
มันแข็ง
แล้วมึงไม่พูดล่ะ
ให้ขึ้นเฝ้า
แหมมึงเนี่ยทำ
อีนี่พูดไม่รู้เรื่องเข้ามาใหญ่เลย
ให้ขึ้นเฝ้า
ไม่มึงไม่ต้องพูดเลยมึงอะช้า
อะไร
ให้ขึ้นเฝ้าเมื่อไหร่
3 ทุ่มแล้วมีข้อแม้ด้วย
ทำไมอ่ะ
ไปคนเดียวนะอย่าพาสองตัวไปเลย
คนครับเป็นคนครับ
สอง
เออนั่นแหละ
นี่ถ้ามึงขาดสองตัวแล้วมึงจะแย่นะหวยออกไม่ได้นะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ขาดสองตัวล่างไงถ้าไม่มีสองตัวล่างมึงจะ
อ๋อ
แหมมึงเนี่ย
มึงนี่
สมองมีแต่เรื่องการ
หัวมึงนี่มีการพนัน
ไอ
พนัน
ทั้งนั้น
รู้เรื่องแล้วนะ
โอเค
กี่โมง
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
ไปคนเดียวนะประยง
ขอบใจมาก
อย่าลืม
เออรู้
เขารู้
ไปคนเดียว 3 ทุ่ม
ไป เรากลับเหอะเรากลับเหอะอุ้ยประยงอย่าลืมนะ3 ทุ่มนะ
ครับ ครับ
ไม่ไปหัวขาดนะ
ครับ
อย่าพาคนอื่นไปนะ
ใช่
ถ้าพาคนอื่นไปเดี๋ยวโดนดีดเป้านะไปเถอะเธอประ
ครับ
อย่าลืมอย่าลืม
ยงอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมต้องย้ำประยงอย่าลืมนะ
อย่าลืม
ไปรถถีบไหม
ฮะ
จะไปรถถีบไหม
ไม่เอามันไวไป
งั้นเดินไปกัน
ไปเร็วๆอย่าลืมนะ3
อย่าลืมนะ
ทุ่มนะ ประยงไม่ใช่มัน
เป็นเรื่องแล้ว
จ้ะ
เฮ้ย อีนี่นี่อยู่ใกล้ๆนี่มันอยู่สวนมะนาว
เฮ้ย
ทำไม
เปรี้ยวมาเชียว
เป็นเรื่องแล้ว เมื่อกี้นี้ สุกัญญานัด4 ทุ่ม
เออ
แล้วตอนนี้ องค์ราชบุตรอัศนียาให้ฉันขึ้นเฝ้าเป็นการด่วนเวลา3 ทุ่ม
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหตาย
เดี๋ยวกูไปหาสุกัญญาเอง
ไม่ได้
ไม่เอา ไม่เอา
เดี๋ยวก่อน เอายังไงดีวะ
แล้วทำไงดีเวลาใกล้เคียงกันเลยเนี่ย
3 ทุ่ม4 ทุ่มเอาอย่างนี้ ฉันไปคนเดียว คงไม่ดีแน่
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแกสองคนติดตามไปแต่ไม่ต้อง
แต่เขาสั่งไม่ให้ขึ้นเฝ้าไง
ก็ไปด้วยกันแต่ไม่ต้องเข้าไปเดี๋ยวแกอยู่ข้างนอกมีอะไรเดี๋ยวส่งเสียงอ่ะเข้าไปช่วยเหลือกัน
เฮ้ย
ถ้างั้นไปด้วยกันแต่อยากให้ทุกคนรู้นะว่าแกไปกับฉัน สุกัญญาพี่จะรีบมานะ4 ทุ่มคืนนี้เจอกันไปด้วยกัน
ไปเอ้ย มึงกับกูจะให้ใครเห็นไม่ได้นะถ้าเกิดว่าเจ้าเห็นนะหัวขาดนะเฮ้ย
เราต้องแอบให้ดีให้สนิท
แอบ เฮ้ยมึงดูดีใครเห็นหรือเปล่า
จะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ แสงนวลจันทร์วันพี่จากแสงทองสาดส่องความรัก ใจน้องคิดหนักเมื่อรักเป็นหนึ่ง เมื่อพี่ไกล ใจยังซึ้ง คำพูดแววตาติดตรึง ใจน้องคะนึง คิดถึงพี่ นั้น รักที่มอบให้พี่ คำมั่นสัญญาพี่นี้จำได้ด้วยดี คิดถึงทุกวัน น้องจะคอยรักมัน มีเพื่อนก็คือดวงจันทร์มองภาพรักกัน น้องจำใส่ใจ จะรอคอยถึงวันพี่กลับ แม้ดวงจันทราลาลับ จะรอพี่กลับมาเยือนบ้านนา เหมือนมีชายตรงหน้า คิดถึงอ้อมกอดแววตา รอยจูบสัญญาคำลา ไม่ ลื
เฮ้ย เสียงใครร้องเพลงวะ
ม
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ ได้ยินเสียงแว่วเพลง ก็เดินตามเสียงมา
ใช่
ที่นี่หน้าตำหนัก
จะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
มันราชบุตร
ของราชบุตร
แล้วเสียงผู้หญิงโผล่มาจากไหนอ่ะ
เขาเปิดเทปเปล่า
มีเหรอ
แต่เป็นไปไม่ได้ พระองค์ ไม่ใช่เป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรี เอางี้
เอาไง
เอาไงวะ
พระองค์สั่งเอาไว้ ว่าให้ฉันมาเพียงคนเดียว ฉะนั้นแกสองคน
เข้าไปข้างในด้วย
ไม่ต้อง
อ้าว
แกสองคนน่ะอยู่ข้างนอกก็ไม่ได้ยินคำสั่งให้ฉันมาคนเดียวถ้าแกเข้าไปนี่ก็โดนประหารชีวิตกันหมด
แล้วจะให้กูไปมุดอยู่ตรงไหนล่ะ
เอาอย่างนี้
แอบแถวนี้
แอบตามซอกประตู
โอ้โหกูไม่ใช่หนูนะเนี่ยแต่มาแอบตามซอกประตู
โอ้โหนี่
มึงก็ขดตัวให้มันเล็กๆเดี๋ยวเกิดทหารเวรผ่านไปผ่านมาเห็นจับเอาไปยิงเป้า
กูพยายามแอบ
ไม่น่าเอากูมาให้ลำบากเลยเฮ้ย
นี่อย่าบ่นมาด้วยกันแล้ว
เอาอย่างนี้ ถ้าเกิดอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวฉันจะส่งสัญญาณแล้วที่สำคัญ สุกัญญา นัดฉัน4 ทุ่ม เวลากลางคืน แล้วเนี่ย3 ทุ่มแล้วโมจะยืนคุยเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันเข้าไปก่อนเดี๋ยวไม่ทัน
ไป เร็ว
เดี๋ยว4 ทุ่มแล้ว
คอยส่งสัญญาณด้วยนะ
เดี๋ยวจะไม่ทันครับสิเร็ว
จะมาหรือยังก็ไม่รู้
เอ้ยมึงกับกูจะไปแอบตรงไหนเนี่ย
นี่ก็นานมากแล้วเนี่ย
กูแอบตรงนี้
อ้าว
ถวายบังคมพระยะค่ะ
เจริญสุขเถิดประยง ประยง เจ้ามาคนเดียวหรือเปล่า
ก็ดำรัสของพระองค์ ให้หม่อมฉันประยงมาคนเดียว หม่อมฉันจะพาหมาตัวไหนมาด้วยล่ะพะยะค่ะ
มาคนเดียวเหรอ ก็ดีสินะ
มาคนเดียวพะยะค่ะ
อุ้ยประยง ฉันรู้สึก ปวดเมื่อยตามตัวไปหมดเลยเนี่ย
พระองค์ปวดเมื่อยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก้าหม่อมฉัน ไปตามหมอหลวงมาบิด
เอ๊ะประยง ไม่ต้องเลยไม่ต้องตาม
เอ้า ก็พระองค์ทรงพระ ปวดเมื่อยแล้วไม่ตามหมอหลวงจะให้ใครมาบีบมานวดล่ะพะยะค่ะ
อ้าวประยงก็ที่ข้าเรียกเจ้ามาเนี่ย ก็เจ้านั่นแหละต้องเป็นหมอเฉพาะกิจให้ข้า
ฮะ พระองค์
อะไร
พระองค์คิดผิดคิดใหม่นะพะยะค่ะ หม่อมฉันรับอาสาเข้ามาเป็นทหารเมื่ออยู่ในเมืองจับดาบจับทวนจะให้ไปจับเส้นเดี๋ยวจับผิดพระองค์เส้นยึดเป็นยังไงพะยะค่ะ
อ๋อ ที่พูดแบบนี้แสดงว่า จะไม่ทำตามความประสงค์ของเราใช่ไหม ไม่ทำหัวขาด
คือ ถ้าอย่างนั้น ขอเวลาปรึกษาตัวเองสัก5 นาทีประทับนั่งอยู่ก่อนนะพะยะค่ะสักครู่
เร็วๆนะข้าเมื่อย
พะยะค่ะ
เฮ้ย
ไอ้ยัด ไอ้ยืด
อะไร
ไอ้ยัด
ฮะ
เอาตายไปกัดกับหมาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
นี่
เสร็จหรือยังประยง
นี่ออกมา
เฮ้ย เขาให้มึงนวดแล้วมึงนวดเป็นหรือเปล่า
เดี๋ยว ใจเย็นพะยะค่ะหลบมาให้ดี
โอ้โห
อ้าวพอดี จะเข้าขากูอยู่แล้วเนี่ย
ก็เดี๋ยวเนียนเนียน
มึงได้ยินไหมเมื่อกี้เนี่ย พระองค์สั่งให้กูมานวดแล้วกูไม่เคยนวดกูจะนวดเป็นเหรอ
แล้วพระองค์โอ้โหแล้วเอ้ยฟ้าผ่าแน่
มึงก็
แล้วมึงไป
เนี่ย
นวด
นวด
เดี๋ยวก่อน
ไปเถอะ
มึงคิดอะไรเนี่ยให้นวดนะไม่ให้ทำอะไรจะฟ้าปงฟ้าผ่า
แล้วก็มันตะเลิดขึ้นไปทำไงล่ะ
แล้วมึงเคยนวดบ้างไหมอ่ะ
เคยไม่เคยนวดเคยแต่ให้เขานวด
นี่
ที่อาบอบนวด
นั่นแหละ
นั่นมาคนละนวดแล้ว
เหรอ
ไอ้นวดอย่างนั้นน่ะมันก็อีนวดอีกอย่างหนึ่งแต่ไอ้นวดแบบแผนโบราณมึงเคยมีนวดไหมเคยจำเขาบ้างไหมสอนฉันบ้างจับอะไรบ้างเดี๋ยวเกิดไปจับเส้นผิดพระองค์ประหารชีวิตฉัน
อ๋อ นวดแผนโบราณน่ะ โคตรพ่อโคตรแม่ไป
นานจังเลย
เอาแต่พ่อแม่มึงพอไม่ต้องเอาถึงโคตรหรอก
แบบ ทำไม เอาให้แม่กูพอ แม่กูน่ะตายคาขาคนนวดเลย
แสดงแม่มันนี่นวดเก่ง เส้นยึกตายเหรอแม่มึงอะ
เปล่า
ทำไม
ขโมยทองเจ้าของบ้านโดนยิงตาย
สมน้ำหน้าแม่มึงสมควรตาย
นี่สรุปแล้วแม่มึงเป็นหมอนวดหรือเป็นโจรเนี่ย
เป็นหมอนวดด้วยเป็นขโมยด้วย
เอายังไง
แสดงว่าแม่มึงเคยนวด
ต้องมันมีอะไรบ้างเอาหลัก
ทำไมนานจะขนาดนี้เนี่ย
มึงนวดตั้งแต่นี่เลย
ๆ
นี่
อะไรอ่ะเขาเรียกอะไร
ประตูลม
ประตูลม
แล้วมึงนวดขึ้นมาเรื่อยๆนี่ประตูน้ำ
ประตูน้ำ
โพลีคลินิก
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนละที่กัน
ประตูน้ำ เส้น
เส้นกับประตูน้ำพอนวดขึ้นมาตรงนี้ช่วงนี้มันจะช่วงประตูระบาย
ประตูระบาย
ประตูระบายแล้วไงอีก
มึง จะคึงตรงนี้ต้องคึงพอคึงปุ๊บแล้วมึงกดดังป๊อด
มัด
ลงเลย
ตด แล้วอะไรอ่ะ
เส้นมันจะแตก
อ๋อแบบลมมันจะผ่าวิ่งพล่านเลยว่างั้นเนอะอะไรงั้นขอบใจมาก
ลม
มึงนวดเถอะนวดยังไงก็นวดเถอะ
กี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว
สามทุ่มครึ่งแล้วเนี่ย
ในนาฬิกามีที่ไหนละบ้า
กูคาดคะเนเอา
นี่เอางี้เดี๋ยวคอยส่งสัญญาณด้วยนะจะเข้าไปก่อนพระองค์เรียกหาแล้ว
เร็วๆสิประยงเสร็จหรือยังเนี่ยข้าเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมดแล้ว
เอ้า คือหม่อมฉันไปศึกษาตำรามาทางอินเทอร์เน็ตพะยะค่ะ
โอ
โอ้โหทันสมั้ย
ท่านนี่ทันสมัยจริงๆ
พะยะค่ะเดี๋ยวนี้หม่อมฉันดูผ่าน YouTube พะยะค่ะ
มาเถอะ มานั่งบนนี้เร็ว
เอาแล้ว
อย่า ท่านนวดผิดอย่าโกรธนะพะยะค่ะ
เร็วๆ
นวดเพื่อไอ้ยง สามทุ่มครึ่งอะ
นวดเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นพะยะค่ะ
ไม่เป็นก็หัด
แล้วพระองค์จะนั่งแบบนี้หม่อมฉันจะนวดยังไงนะพะยะค่ะ
แต่จะให้ข้านั่งยังไงเล่า
ก็เหยียดขามาทางนี้ที่พะยะหม่อมฉันดูมาเขาต้องเหยียดขามาทางนี้
ก็ได้
ยืดมีโทรศัพท์มาป่ะ
โอ้ย
ทำไมอะ
ถ่ายคลิปไว้
ข้าเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมด
บ้า
เอานวด
ประตูลม ประตูน้ำ ประตูระบาย กดพรวดดัง ลมวิ่งพล่านได้พะยะค่ะ
ได้ใช่ไหม
ได้พะยะค่ะ
ได้แน่นะ
ได้พะยะค่ะ
<coughs> อย่าช้า หมอจ้าอย่านิ่งเฉย
ไม่
เร็วๆปวดเมื่อยไปหมดแล้วเนี่ย
เค ย นวดเลย จะทำอย่างไร
ไม่เคยก็หัดเร็วๆเอานวดได้แล้วดีๆด้วย
ไม่เคยพะยะค่ะ นั่งปวดขมับ ต้องจับ สมองหมอนั่งเมื่อมอง ให้มองไม่ ว่าทุกข์ใจจังคำสั่งต้องทำใจ จะนวดตรงไหน
นวดเลยเร็วๆสิ
คนไข้แนะนำตรงไหนนะพะยะค่ะ
ขยับเข้ามา อย่าช้าเลยหมอคนไข้เฝ้ารอพอหมออย่าคำจงนวดผ่อนคลายเมื่อคนไข้เอ่ยคำคงสุขเลิศล้ำสมคำเอ่ยคอย
จึง
เร็วๆเลยปวดแล้วไม่ไหวแล้ว
ขยับ
โอ๊ย
จับเส้นยืด
โอ๊ยนี่
อะไรวะ
เบาๆไม่เป็นหรือไงเนี่ย
ไอ้ยงทำอะไรเจ้าเขาแล้ว
โอ้โห
เสียงร้องโอ้ย
คือ มือหนักไปหน่อยพะยะค่ะ
กระดูกหักมาแล้วมั้งเนี่ย
ก็บอกแล้วผมฉันจับดาบจับทวนจับปืนแล้วอยู่จะให้มานั่งจับเส้นมันเบาไม่ได้พะยะค่ะผมฉันขออภัย
เบาๆเลยนะ นวดดีๆ
ค่อยๆขยับ กลัวจับเส้น ยืด หัวใจ ก็ฮึด รู้สึก ระหอย จับแข้งจับขา คนไข้อย่าซ้ำอ้อย
เบาๆอุ้ย
บีบนิดบีบหน่อย
เฮ้ย ตายแล้ว เจ็บ
ค่อยๆผ่อนคลาย
หมอนวดแรงโอ้
ก็นวดแล้วนะพะยะค่ะ
โอ้โหเฮ้ยร้องเสียงหลงเลยเจ้าร้องเสียงหลงเลย
ย นึก
โอ้โห
นึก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 
ขออภัยพะยะค่ะ
ไปจับโดนอีเส้นไหนเขาบอกวะ
นึก หมอนวดแรงเหมือนแกล้งเรา ขยับไปนวดเข่า
นวดเข่า
นวดเบาๆก็ได้ นวดตรงนี้ นวดอีกทีเป็นไร หากไม่เข้าใจก็ถอยไปอย่ามา
เมื่อจับ
โอ๊ย ตายแล้ว
ถูกจุด
เบาๆสิ
มันหยุดไม่ได้โอ้ย
โอ๊ยตายแล้วไปยัง
มันจับถูกจุดแล้วว่า
เบาๆแล้วเจ็บ
ก็จับเข่าว่าพระองค์ให้จับเข่าผมฉันก็จับเข่าไง
จะพิการไหมเนี่ย
ก็
นวดดี
จับเข่านะ
ๆนวดดีๆ
เมื่อจับถูกจุด หมอหยุดไม่ได้ นวด เอาใหญ่
เอานวดดีๆสิ
นวดไม่ได้อะนวดไม่ได้ไม่ได้เหรอ
ทำไม นวดดีๆต้องได้แต่ไม่ได้โดนประหาร
ต้องนวดได้เหรอ
นวดดีๆเลย
เมื่อจับถูกจุดว่าหมอหยุดกันไม่ได้ นวด
นวดดีๆอุ้ย
แรงใหญ่
อุ้ย
นวดไหล่นวดขา แล้วเริ่มมีกำลัง
ตายแล้ว พอละ
หมอมี
พอเลย
วักทำไมพะยะค่ะ
ไม่ไหวแล้ว ออกไปเลย
เจ้าไม่ไหวแล้วว่ะสั่งออกแล้วว่ะ
เดี๋ยวจับเบาๆก็ได้
เริ่มบ่นแล้ว
เบาๆสิ
เบาเบาๆนะ
เบาๆนวดเลย
เรื่องมากชิบหายเลย
เร็วๆเมื่อย
เริ่มมีกำลัง และวังชาบีบแข้งบีบขา แล้วมาบีบ
อุ๊ยโอ้
ข้อมือ
แล้วบอกให้ปล่อย ให้ถอยไปเลย ทำเป็น ไม่เคย นวดเลยงั้นหรือ มันคนบ้าใบ เหมือนควายกระบือ ไม่รู้บางหรือว่าเราสื่ออะไร
ถ้านวดเสร็จสับนั่นกล้าวกลับ
เฮ้ย
ไปก่อน
เดี๋ยวก่อน จะรีบกลับไปไหนเล่ายังไม่ได้สั่งเลย
ก็ไล่แล้วว่า
อยู่ในนี้เลยนะ
เราจะ4 ทุ่มแล้ว
เฮ้ย
จะทันไหมเนี่ย
3:50แล้ว
อะไร อยู่ในนี้เลยนะ
รู้แล้วรู้แล้ว ก็ไล่แล้วไม่ใช่เหรอพะยะค่ะผมฉันก็จะกลับ
เร่งๆหนูเร่งหนู
เปลี่ยนใจแล้วไม่ไล่ดีกว่า
ไม่ไล่โอ้ยตายแล้วกูจะทำยังไงวะเนี่ย
อยู่เฉยๆเลยนะ
แล้วนวดเสร็จสับจะขอกลับ ไปก่อนพระองค์จะไปนอน จะได้หลับไหล นวดไม่ดีหรือว่าไม่ผ่อนคลาย ไม่เคยนวดใคร กันเลยนะพ่อคุณ
คืนนี้ ดึกนัก ก็พักที่นี่
โอ้เดี๋ยวพะยะค่ะ
อะไร
ไม่ได้พะยะค่ะไม่ได้
ทำไม
หม่อมฉันนอนนี่ไม่ได้หม่อมฉันมีนัด
นอนนี่ไม่ได้หัวขาด
เหลือเวลาอีก5 นาที
จะยังไง
โอ้ยตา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 ยกูตายแน่
คืนนี้ดึกนักก็พักที่นี่ มานอนตรงนี้เพราะว่ามีที่นุน
พระองค์
ทำไม
นอนไม่ได้ เดี๋ยวฟ้าผ่า
นอนไม่ได้ ฟ้าผ่ายังไงนอนเฉยๆจงรีบมานอนอย่าใจร้อนพ่อคุณ
ไปนวดโดนเสียงไหลเขาแล้ว
จะอิงแอบไออุ่นจะได้คุณ ใจเคย
ตายแล้วจะทันไหมเนี่ย
ไอ้ยง
จะนอนไม่นอน
มึงเอาถ่านนาฬิกาออกนี่แล้วมันจะได้ไม่ต้องเดินไป
ประยง
พระองค์ นอนเหรอพะยะค่ะ
เวลาจะได้หยุดอยู่แค่นี้ไง
ขึ้นมา นับหนึ่ง
นอน นอนข้างบนเลยเหรอพะยะค่ะ
นับสอง
ไอ้ยงเร็วๆไอ้ยง จะ4 ทุ่มแล้วไอ้ยง
ดุชิบหายเลย
เร่ง
มานอนนี่ นวดด้วย นอนแล้ว นวดดีๆนะอย่าไปไหนนะ
ไม่หลับสักที
ยงเอ้ยยงเอ้ยจะ4 ทุ่มแล้วยง
4 ทุ่มแล้ว โอ้
เสร็จยังวุ้ยเหม็น
เปล่าพะยะค่ะ
เรียกทำไม
เจ้าก็หลับยาก
ไม่มีอะไรพะยะค่ะหม่อมเห็นว่ามีแมลงวันมาตรอมก็กลัวว่าเกิดมันจะมาทำลายพระองค์ก็เลยสะกิดดูพะยะค่ะ
อ๋อ
นอนนอนนอนพะยะค่ะนอนพะยะค่ะ
ขอบใจ จะกวนนะ
เร็ว โ
เฮ้ย ไอ้ยงได้ยัง
อ้ รู้แล้วรู้แล้ว พระองค์พะยะค่ะ หลับแล้ว
เฮ้ย
หลับแล้ว
ข้างในเงียบไปแล้วอะ
เฮ้ยยังไงไอ้ยงหลับด้วยเปล่าวะ
ไอ้ยงหลับหรือเปล่า4 ทุ่มแล้วนะเฮ้ย
เฮ้ยแล้ว
ไอ้ห่าแล้วนัดเขาไว้4 ทุ่ม
ไอ้ยัด
เฮ้ย
ไอ้ยัด ไอ้ยืด
อะไรเฮ้ยนอนอยู่นี่
เฮ้ย
เจ้าหลับแล้วเหรอ
ตอนนี้พระองค์ บรรทมไปที่เรียบร้อยแล้ว
อ้าว
แต่
ไปงั้นก็กลับมาเลย
แต่อะไร
เดี๋ยวยังไม่ได้
ทำไมอะ
ที่นี่ เดี๋ยวถ้าเกิดพระองค์สะดุ้งตื่นออกมา ไฟกำลังมืด เดี๋ยวจะให้พระองค์รู้สึกว่ายังมีคนอยู่ข้างๆเอายังไงดี กูนึกออกแล้ว
ทำไง
ไอ้หยัด
อะไร
มึงช่วยกูได้หน่อย
ให้กูทำอะไร
ไปนอนแทนกูหน่อย
มึงจะบ้าไง รูปร่างกูอย่างนี้ไปนอนข้างเจ้า
เอาเลยเอาเถอะเดี๋ยวกูเสียเวลากูไม่ได้เจอสุกัญญาทำเพื่อเพื่อนจำเอาไว้นะถ้าพระองค์ถามไม่ต้องบอกว่าฉันไปไหนและไม่ต้องบอกว่าไปที่ไหนอะไรจะเกิดใกล้มันเกิดตายแทนเพื่อนนะเพื่อนนะ
ไอ้ยงมึงพูดง่ายอยู่เนี่ย
เอาน่ารักเพื่อนไหม
ลูกก็ยังดูดนมยังไม่มีผัวเลยนะลูกกูอะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูให้มันไปเป็นผัวเมียมึง
โอ้ย
นะขอบใจเพื่อนเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวฉันรับผิดชอบเอง อ่ะนะไปมึงไปกับกูเร็วเร็ว
เฮ้ยกูไม่ไปกูอยู่ไกลนี่
เอามึงอยากอยู่กับมันอ่ะได้ฝากด้วยนะ
มึงระวังตัวกูด้วยนะ
ฝากด้วยนะเพื่อน
มึงระวังตัวเองเดี๋ยวกูนอนข้างล่างแล้วกัน แหมมึงไม่ต้องลำแล้ว4 ทุ่มกว่าแล้วเดี๋ยวเจ้าตื่น
ก็ต้องลำ
ไม่ต้องลำอ่ะ เฮ้ย ไฟสลัวสลัวเจ้าไม่รู้หรอกว่าไอ้ยงหรือมึง มึงด้วยไปเลย กูจะได้นอนรอ
เช้าแล้วเหรอเนี่ย ประยง ประยง ประ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย มันไทยเย็นพระเจ้าค่ะก็กระหม่อมไม่เคยแตะต้องไม่เคยล้วงไม่เคยอะไรเลย
เฮ้ยจ้าอยู่นี่วะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้ามานอนวันนี้ได้ยังไง
คือ
แล้วประยง
อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
ประยงไปไหน
อย่าบอกอย่าบอก
ไม่
ประยงไปไหน คือเหรอคือตัดหัว
ไม่ประยงมันไปหาสุกัญญาพระเจ้าค่ะ
ไปหาสุกัญญา
พระเจ้าค่ะ
จงบอกมาเดี๋ยวนี้ บ้านอิสุกัญญาอยู่ที่ไหน
คืออย่าบอก คือ
จะบอกไม่บอก
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
ไม่บอกไม่บอกตัดหัว
อยู่ตรงนู้นพระเจ้าค่ะ
อยู่ตรงนู้น
พระเจ้าค่ะ
ตรงนู้นหรือตรงไหน
ตรงนู้นพระเจ้าค่ะ
ตรงนู้นหรือตรงไหน
ตรงนั้นนะพระเจ้าค่ะ
ตรงนั้นเหรอตรงนั้นตัดหัว
โอ้โห
บอกมา
ใกล้ๆวังใกล้ๆวังนี่พระเจ้าค่ะ
ใกล้ไหม
ใกล้พระเจ้าค่ะ
ใกล้ใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
งั้นพาเราไปหน่อย
ฮะ
พาไปไม่ถูกหรอกพะยะค่ะ
พาเราไป ไปไม่ถูก
พะยะค่ะ
ตัดหัว
งั้นตามมาเลยพะยะค่ะ
โอ้ย
ไปเร็วๆเลย
พระเจ้าค่ะโอ้ ยรอด้วยไอ้ยงเอ้ย
ไม่รู้ว่าสัญลักษณ์ที่สุกัญญาฝากไว้ พี่ประยงจะรู้หรือเปล่าว่ามันหมายถึงอะไร แต่จะว่าไป ตอนนี้พี่ประยงกับตอนนั้น ช่างแตกต่างกันเหลือเกิน ไม่รู้ว่าพี่ประยงนะไปทำอะไรมา จริงๆแล้วก็แอบกลัวพ่อกับแม่เหมือนกันนั่นแหละ
มาตามนัดหมายแล้ว ไม่รู้สุกัญญา รอข้าอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวจะลองเข้าไปหา
พี่ประยง มาได้ยังไงเนี่ย
ก็ไม่รู้ มาได้อย่างไร แต่เห็นรอยที่แก้มของเพื่อน4 นิ้ว 4 ทุ่ม สีดำแปลว่าเวลากลางคืนก็มาตามนัด
สุกัญญาว่าแล้วว่าพี่ประยงอาจจะต้องรู้ว่าสุกัญญาน่ะกำลัง ทำอะไรแล้วก็แสดงสัญลักษณ์เพื่ออะไร
มาพบแล้ว แก้วใจ ได้ ประจักษ์ พี่นึกรัก